ลมค่ำคืนเดือนหงายพัดวูบ แรงจนผมต้องยกมือป้องหน้า แสงจันทร์สาดส่องปราสาทหินพนมรุ้ง ดูขลังและวังเวงอย่างบอกไม่ถูก ผมมาที่นี่ตามคำร่ำลือ เรื่องเล่าที่ว่ากันว่าทุกคืนวันพระจะมีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ผมชื่อหมอผี ผมไม่ใช่หมอดูนะ แต่ผมเป็นนักโบราณคดีที่ชอบศึกษาเรื่องลี้ลับ ผมมาที่นี่เพราะอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง ผมเดินวนรอบปราสาท แสงไฟจากมือถือส่องกระทบแผ่นหินทีละแผ่น บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่ดังเป็นระยะระยะ จนขนลุกซู่ ผมเงยหน้ามองขึ้นไปบนยอดปราสาท หน้าบันสลักเรื่องราวโบราณมองลงมาอย่างน่าเกรงขาม แล้วผมก็เห็น ควันสีขาวลอยขึ้นมาจากหน้าบัน ผมรีบซูมกล้องเข้าไปดู ภาพที่เห็นทำเอาผมแทบหยุดหายใจ ธูปหลายดอกปักอยู่บนหน้าบัน และมันกำลังติดไฟ เป็นไปไม่ได้ ธูปพวกนั้นปักอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ใครกันที่กล้าขึ้นไปจุดธูปบนหน้าบันปราสาทศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และที่สำคัญ ลมแรงขนาดนี้ธูปไม่น่าจะติดไฟได้เลย ผมตัดสินใจปีนขึ้นไป ผมไม่ได้ปีนเก่งอะไร แต่ความอยากรู้มันมีมากกว่าความกลัว ผมค่อยๆไต่ขึ้นไปตามช่องหินทีละช่อง ลมยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนตัวสั่น ในที่สุดผมก็ขึ้นมาถึงหน้าบัน ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ผมขนลุกซู่กว่าเดิม ธูปเหล่านั้นปักเรียงรายอยู่เต็มไปหมด แต่ละดอกมีร่องรอยการถูกจุดไฟ แต่ที่น่าแปลกคือไม่มีขี้เถ้าหรือร่องรอยของเปลวไฟหลงเหลืออยู่เลย ผมก้มลงมองพื้น มีกระดาษยันเก่าๆวางอยู่ แผ่นยันเปื่อยยุ่ย เก่าแก่จนแทบจะอ่านไม่ออก ผมแตะมันเบาๆ ทันใดนั้นเอง ลมก็พัดแรงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง เหมือนมีใครกำลังโกรธเคือง ผมรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่จ้องมองมา ผมรีบคว้าแผ่นยันแล้วปีนลงมาจากปราสาทอย่างรวดเร็ว คืนนั้นผมนอนไม่หลับเลย ผมรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต จิตใจว้าวุ่น เหมือนมีใครพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง รุ่งเช้าผมกลับไปที่ปราสาทอีกครั้ง ทุกอย่างกลับเป็นปกติ ไม่มีธูปไม่มีแผ่นยัน ราวกับว่าเมื่อคืนเป็นเพียงแค่ความฝัน แต่ผมรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน ผมยังคงศึกษาเรื่องราวของปราสาทพนมรุ้งต่อไป ผมเชื่อว่าลมค่ำคืนนั้นและธูปที่ติดเองได้บนหน้าบันมีความลับซ่อนอยู่ เป็นความลับที่รอการเปิดเผย